เตาเขียวมีด้วยเหรอไอ้เหี้ยเนี่ย
ฟิลงปาดปะเนี่ย
อะอะไรปาดคืออะไร
เล่นปาดปะเนี่ย
ได้ชอบกูแบบไหนได้หมดแหละ
เย็ดแม่
เล่นแบบไหนบนอ่ะ
คือปกติแล้วกูไม่มีสไตล์ของตัวเองเลยเช่น
เฮ้ย
เล่นทุกอย่างเพื่อน
เก่งเก่งมึงอะ
เดี๋ยวกูโชว์ให้มึงดูก่อนแล้วกัน
เดาอะไรไม่ได้
เก่งตลอดไอ้เหี้ย
มากูจะโชว์ให้ดูก่อนเลย
จริงๆแล้วบนมันขึ้นกว่าคนเดียวก็ได้นะเว้ย
อ่าอ่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรอยิงตัวซากให้
ไม่ไม่ไม่ เออได้ได้เออเออลอง
ไม่ใช่รอช่วยแท่นมึงอะ
ไม่ไม่ใช่ดิแบบมึงอยู่ไกลๆทางบีไปเลยเช่นแบบ
แท่นแท่น ไม่รอช่วยแท่นเอ
<laughs>
ไอ้นั่นตัวโง่เลยนะ ตัวโชว์เลยนะ
มึงจะเล่นยาวหรือทำแยกเอ้ยหรือบัก
เบื่อใครวะ
คุยกับมึงอ่ะ
มันยาว
นั่นน่ะเห็นไหม
ยาวสามแยกต่างกันยังไงวะ
ไม่ยาวหรือบัก
ไม่เล่นเออะ
โอเคกูเอง วัดไกลๆเลย
อยู่ไหนวะ
เออเลยคู่กูพี่เจเนี่ย
เฉยเยี่ยเล่นคู่หยกอะพักก่อน
เอผมเอา พี่เจ
ฮะ ไอ
มีปะ
ไม่มีโดนสามแยกไปแล้ว
สามแยก
ไปไปบักเลยไปบักเลย
เงียบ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 มาหากูตัวนึง
สวยมีตัวหนึ่งสามแยกหยกเจอ
อยู่ไหนบ้าง
เอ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 
กี่ตัว
ไม่รู้
รอเจออีกตัว
ที่วาง
น่าจะที่วาง
Bomb has been planted.
โอเค
น่าจะที่วาง
มึงฟังกูเดี๋ยวกูกดที่วางได้เดี๋ยวกูกดแทนเอให้รอยิงรอยิงเลย
ลงไปเส้นสามแยก เออ
มันออกแทนไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อนะ หนึ่งสอง
เฮ้ยอะไรกูยังมึงให้กูนับดิไอ้ปัญญาอ่อน
ท่านเอก
มึงมานับให้กูเพื่อ
หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แรกวะ
เริ่มบอกมึงให้
Bomb defused.
ปัญญา ไม่ด่ากูปัญญาอ่อนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเป็นคนวิ่งไอ้สัตว์
Mission success.
ไม่ก็กูเห็นว่า
ตัดแยกว่ะ
สามแยกขึ้นขึ้นสามแยก
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ขึ้นมา
มันเดินมามันเดินมา
ไม่ทัน ตายอ่ะทำเหี้ยอะไรมึง
ไอ้ติด
ติดดิมึงเล่นเกมเป็นป่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พ่อมาวนเหี้ยตรงนี้ สวัสดีใครวะ
คนแหละ เขาเห็นเราอยู่หน้าล็อบ
จุ่ง
อะไรครับวะ
มึงกล้าทำตัว friendly เนี่ยเขาสวัสดีครับเขาไม่ได้ระบุชื่อ
อ๋อกูสวัสดีเขา
อ๋อ
ก็ว่าอยู่กินสวัสดีไหม หยกก็เสือกไอ้เหี้ย
เสือกเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
เสือกเลยมาถึงมาถึงห้านาทีกูเสือกแล้วไอ้เหี้ย
โดนแล้ว <laughs> เมื่อวานโดนที่อะไรนะ ไอ้อะไรเนี่ยไอ้ปัญญาอ่อน
โมเมื่อวานยับไอ้เหี้ยยับกูไอ้เหี้ย กูต้องนับดิเหี้ยปัญญาอ่อน รักวิวไอ้เหี้ยมันกูโดนแล้วไอ้เหี้ยวันแรก เลยสัตว์กูเลย ช็อตนั้นทำไมกูไม่ได้ห้าตัว
มึงกากไงไอ้เหี้ย คือมันไม่ได้ตั้งแต่มึงเบสเพื่อนเรามึงเลิกเคี้ยทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังอะ
ให้ดู กูสาดักหลังให้บอกสิบเอ็ด
ถ้ามึงแบบช่วยเพื่อนหน่อยคือจบละ
เยอะ
อ่าเข้าแล้ว
หกเก้า
ไม่ไปช็อต safe house กูดีแล้วกูไปยิงห้าเดี๋ยวงงอีกมันรีบมาตรวจเครื่องกูอีก
โอ้โหด่านนี้ ไอ้หยกไอ้เหี้ยมึงเล่น
ยืนหนึ่ง
เล่นเองขัดใจกูมากเลยไอ้เหี้ย
อะไรกูอีกอะ กูกูอีก
กูแปดกูแปดเฮ้ย ใช่เอาไว้อะ
กูกูเท่าไหร่วะ
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยมัน
แบบเนี้ย
เอ
สามแยก
มันยัดป่ะ
ไม่ยัด
ไม่ยัดไม่ยัดไม่ยัด
ไม่เห็น
ไปหามึงได้
เฮ้ย
บน
ไม่
ระวังโดดบน
ได้กับบนเสียง
มันขึ้นบนเสียงขึ้นบน เจดักดักของเอหน่อยดิ
กูดักโดดอ่ะ
เออเล่นตรงนั้น
เฮ้ยมีเสียงขวาปะหลัง เฮ้ยเสียงใครวะ เนี่ย
เดี๋ยวพากู
อ่ะมันโดดไปแล้วไอ้ฟิวมึงหลอก
บนเอ
Double kill.
มันยังไม่มาถึงเลยเมื่อกี้
เอออย่ามา
ไวไป
เออใช่ถ้ามันนั่งมามันมาไม่ถึง
เหี้ยเหี้ยก็กูต้องบอกพี่เจก่อนแหละแกช้าไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยว ไอ้กลับมายาวยาวอยู่สามแยกสามแยกแล้ว
แค่เน
ท่านเอตัวหนึ่ง
ซ้าย
ลงตัวนึง
ท่านเอตัวหนึ่ง
ไหนว่ายาว
ท่านเอตัวหนึ่ง
เอายาวไปแล้วยาวหาย
เอ้ามึงทำอะไรวะ
เมื่อกี้เข้าสามแยกไปแล้วนะ
ดูแลพี่มันล่ายัดเนี่ย
นี่ตัวแท่นเอหรือตัวไหน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไอตัวบั๊กนะ
ในห้องแท่นี้
ไม่บั๊กก็แท่นเออะ
ไม่ไม่ไม่เออตัวเนี้ยตัวบั๊ก
เอ้า กูถามนะมึงจะมา
Bomb has been planted.
ถามกูกลับเพื่อ
ไม่รู้กูอยู่กับมึงนี่แหละไอ้เหี้ย
เออกูอยู่ในจอมึง กูดูอยู่กูดูอยู่
เอามา
หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันวิ่งกลับไปแล้วไอ้นัท
กลับไปแล้วไอ้เหี้ย มึงอะไรมึงใช้ระเบิดหมดกันอะไรไวขนาดนั้น
ระเบิดกูปาติด
พี่เจระเบิดมึงหมดได้ไง
กูปาติดไง
โอ้ชีวิตไอ้เหี้ย
ปาติดสองลูก
ระวังลงเอระวังลงเอระวังลงเอ
เออมันยิง ยาตัว
ไอ้เหี้ย
หมดแล้ว
อ่ากู กูต้องหนึ่งหรือเปล่าไอ้นัท
แปดมึงอย่าหลอน
แปดไอ้ควาย
เอ้ยหยง
เดี๋ยวกูใส่บ้าง
แรมแรมไอ้เหี้ย
ใส่บ้างใส่บ้างโดนมาเยอะเก็บกด
โดนโดนเข้ามาแบบแรกไอ้เหี้ยดักกูเสือกเลย เฮียโยด้วยเหรอ
ก่อนเดี๋ยวค่อยเดิน
เฮ้ย
เริ่ม
ระเบิด
ค่อยเดิน
มาเริ่มมา
ระเบิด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 นัท
พวกมึงเดินค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา
เออเชื่อมดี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 
เริ่มมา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 
เชื่อมดี
เฮ้ยในห้องในห้องห้องห้องหมาห้องหมา
ไป
สวย
โอ้เก็บผ้าเลยกูเดินไก่นัดโอ้โหไอ้สัตว์
<laughs>
เออ
Bomb defused.
ถ้าหยกกับมึงอยู่ยากไอ้นัดกูบอกเลย
เออ
เฮีย
วนมาบ้านกูแล้ว
Mission success.
อ๋อเราไปเล่นปกติ
เออดีดีนะสบายดีเลยเฮีย
นะ
เออถ้ากูไม่ได้แต่แรกวะ
แม่งกำยังไงให้แตกเลยอ่ะ
เฮ้ยห้องไม้โดนระเบิดฟิล
เฮ้ย
พี่มาเติมพี่มาเติม
ตัวนึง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 
พี่กำลังพี่ล็อกให้อยู่ มาแล้วบอก ตาย
โอ้เล่นง่ายว่ะเฮีย
<laughs> ไม่แต่ฟิลฟิลมันเล่นได้ข่าวเว้ย
เอ้ยยาว ไอ้หยกเอายาวดิหยก
ฟิลเล่นแบบมันแหยง
หนึ่งสองสามรอข้างบนอยู่
โอ้ ง่ายจัดเลยเฮีย
มันถอยไปเล่นในเอเลยเดี๋ยวกูเล่นเองทั้งหมด ยาวตัว
เล่นลึกเหรอ
เออเล่นลึกเล่นลึกเล่นลึกเดี๋ยวกูเล่นให้
เจ
เล่นเล่นกองแกงได้ปะรอเติม
เอาหน้าหน้ากูกูเชื่อมให้กูคนนึง
เจ็บปะ
กูดูให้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 
เนียนซ้ายอ่ะ
เล่นห้องแดงอะ
ยาว
เจ
กูเล่น
ตัว
เหลือเท่าไหร่
เล่นตัวคู่เลยสามสิบ
ยาวตาย
บีไหวใช่ปะ
ที่ ยืนที่วางมองยืนที่วางมองไว้มองไว้ล่างให้คนหนึ่ง
ไหวไหวไหวปล่อยกูเลย
อ่ะ
เล่นแค่นี้เลย
ดูสองทาง พี่เจดูอะ
อ๋อแล้วเอาพี่ไปห้องแดงดีกว่ามาจบ
ไม่พี่อ่าพี่ไปดึงห้องแดงข้างหน่อยทางนั้น
พี่พี่เก่าพี่ เออ
รอยิงไว้ล่าง เอ้ยไว้ล่างไว้ล่าง
เออ
ตัวท้ายปืนไกล
ล่างตาย
ไอ้กลาง
เฮ้ยกลาง
ไปสามแยก
เอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวย
มามา
สลับฝั่ง
<laughs> พี่ขับเลย
เมื่อทีมรวมกัน วันแรก
Mission success.
เล่นกันแค่นั้นนะ
มีปะมีปะ
มีฟิลด้วยอ่ะ
เอาปะ
มีใครมีระเบิดปะ
พี่เจพี่เจปาพี่เจปาหลังกล่องพี่เจปา
ปาปาให้หน่อย
อ่ะมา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 
หลังกล่อง ไม่ใช่ดิปาถูกตรงๆเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยปลาแค่ปกติก็พอแล้ว
ไอสัตว์เอ้ย
บ้านเจ็บมาก
พี่เจปาหลังกล่องผมปาหน้ากล่องให้พร้อมปะ
อ่ะอ่ะมามามาพร้อม
หนึ่งโอ้ยสมมติมา
อ่ะหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
ไปไปล่างไปล่างกลางกลางกลาง
Headshot.
มาบ้านมาบ้านบ้าน
หน้าบ้านตัวหนึ่ง
Chain headshot.
น่าจะไปยาว
ยาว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 ถึงยาว
เดินยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เอ้ยไปแล้วเออ
บอกพวกมึงจะคุยกูกันเสร็จแม่งกูตายพอดีอะ
<laughs>
เดี๋ยวให้หน่อย
เอ้ย
เออ
เฮ้ยตัวท้ายตัวท้าย
รถรถรถ
ยาวตัวท้าย
ตัวท้ายตัวท้าย
หน้ารถหน้ารถหน้ารถ
ยาวตัวท้าย
เฮ้ยเสียงเสียงรายการใครวะ
หน้ารถหน้ารถหน้ารถ
มึงจะโลกกับเหี้ยอะไร ดีแต่ว่าไอ้ส้นตีนเนี่ย
เออ ซูมยิงไม่ได้เลยนะซูมยิงแบบเละเทะ
Mission
นี่กูใส่คุม
เลยเมื่อกี้
success.
สี่บอกมึงกูช่วยดึงเมาส์อีก
Okay.
จะดันเข้าบ้าน แรกจะดันเข้าบ้านนะ เดี๋ยวดู
เจมึงก็ขับ
เหี้ยเดาถูก
เอาที่วางบอกเหลือสองลูก เฮ้ยมีคนย่องข้างกูอ่ะใครวะ
กลางเลย
เวอร์
แล้วมันมีคนเอ้ากูใส่ผิดข้างแล้ววะ เสียงย่องอยู่ซ้ายมือกูอ่ะเหี้ย
เออ
ทำให้รู้มันข้อมูล จริงดิ
โอ้
ไอ้หน้ากองเขียว
ยิงเร็วมาก
อืมอืม
โอ้
โอ้โหยิงเร็ว
ไอ้หยกแม่งอู้ แม่งยี่เหมือนจุก
Mission fail.
เสียด่านก๊อตสามเอ
หกหนึ่ง
ไม่ใช่
Bomb has been planted.
ชิบะ มึงแชมป์นะเว้ย ไปยิงแบบว่าแบบพี่เจไงคอย
กูยิงอย่างเงี้ยกูยิงหลุดเนี่ย
ใช่ใช่ยิงหลุดอย่างเงี้ยแหละ
Bomb defused.
วาโลเซนิเนลอะ
เหี้ยแม่งปืด
ลั่นตรงไหนอ่ะ ลั่นแล้วหรอของกูอ่ะ
ลั่นจัด
บอกเลยนะปืนมันลั่นไม้
เดี๋ยวรอกูอัพคอมก่อนให้กูวิ่งเต็มสามหกศูนย์อ่ะ ตอนนี้มันวิ่งอยู่ไม่เต็ม
ขอขอ
ตอนนี้แหละเว้ย
เล่นไม่เป็นอ่ะไม่รู้ไม่รู้จุดนะ
เคยเคยเล่นปะ
ไม่เคยไม่เคย
ไอบอลพี่ขอสี่บอล
รู้ตำแหน่งเหรอ
เจระวังไอ้เนี่ยกลางชาร์จอะ
แล้วต้องดูตรงไหนอ่ะ
ถังถังขยะถังขยะ
โอเค
ออก
ลองระเบิดนะ
ลองระเบิดนะ
ออกจากบ้านไปเลี้ยวซ้ายมีถังมีถังขยะอยู่แต่ระวังระเบิดนะ
กันยังวะในเมียน
มันตบพวกปีที่มาปีที่แล้วอะเละอยู่นะ
แต่รัสเซียปีเนี้ยไม่ไม่เคยเจอเลยเฮีย
นาโคต
แต่มันตบเอาไอ้เซ่
เออมันตบเอาเอ็กเซ่
ฟีดเรา
ออกไปเลี้ยวซ้ายทางขยะ
เฮ้ย
Okay, let's go.
ลืม
แล้วยิงกลาง
โอ้โห
นี่ไงยิงกลางกระดาน
ซ้อมทีมเดย์หนึ่งครับ
ไม่เจมส์รู้ป่าวว่าว่ามันนี่นะเว้ยมันมันออกมาเปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้นะเว้ย
อือฮะ
ฝั่งบุกด้วยนะเว้ย
ได้ป่ะพี่เจมมุมนี้
อืม
แปดถ้าบุกแปดมันอยู่ตรงไหนวะพี่
ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเราบุกเราไม่ต้องไวอยู่แล้วเนี่ย
เออใช่เออ
แบตเมาส์จะหมดว่ะสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ได้นานเปล่าวะ
ประมาณปีหนึ่งกับเพื่อน
เอาพ่อ
แท้
กูนะของจริงกูนะของแท้ ดูยังมาต่อยเลย
ไอ้เสียงมึงได้ปะ
ส่วนตีนกูแน่ๆนะครับว่า
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่กลาง
ล็อกกูที่อะไรมากลาง
มันไปเลนกลางแล้ว
กูไม่เห็นทราบเลยอ่ะ
มึงไม่ผิวอ่ะ นี่ดูกู
คนบอกอ่ะ ดูพี่อะไร
ไอสัตว์ตกตาตาย
Bomb has been planted.
เห็นปะที่วาง ที่วางศพ ที่วางศพ
เห็นเหมือนกูใช่ปะ
เออมึงเห็นปะ
Bomb defused.
ตอนแรกกูจะทักเพื่อนแล้วเหมือนกัน
เออไอ้เหี้ยมันเห็นอะไรวะมันแบบเหมือนหัวอยู่นะ
Mission success.
เอฟสิบไปดูกัน
Okay.
แบบเดียว
ไอ้ด่านที่แบนแล้วไม่เหรอ
แปลแล้วดิไม่น่าจะมีนะ แต่นี้มีเหรอ
มีเหรอวะ มันเอาอะไรแทะออกวะ
เอาฟารูกับไอ้นี่มันดันผี
มันบอกว่านอตอ่ะมันเวอร์เกินด่านฟารูอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
เธอไอ้
ไรพ่าย
กูพูดจริง
โอ้ด่านนี้เล่นไม่เป็นวะ
อินโดถึงกับประชุม
อยู่ไหนวะ กูอยู่หกไม่ได้ ทำไงดีวะ